สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูผัดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับจ้า เตรียมหมูนะคะ หั่นหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆนะ จากนั้นเราก็จะเตรียมผักกาดขาวของเราค่ะ ต่อด้วยเต้าหู้ค่ะ วันนี้เราใช้เต้าหู้ไข่นะคะ เต้าหู้ไข่ตาเกษตรสองหลอดจ้า ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ผัดนิดหน่อย ใส่ซอสแม็กกี้ค่ะ แล้วเราก็จะเติมด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป เติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ จากนั้นนะคะ พอหมูเริ่มสุกเราก็จะใส่ผักกาดขาวของเราค่ะ แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียว จากนั้นนะคะเราก็จะเร่งไฟเลยค่ะ ผัดผักนะคะต้องใช้ไฟแรงนะ เร่งไฟนะคะ พอผักเริ่มยุบลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำซุปลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดให้ผักเริ่มสุกนะคะ แล้วรายการสุดท้ายเราก็จะมาใส่เต้าหู้ค่ะ เพราะว่าเต้าหู้มันสุกง่ายนะ ถ้าใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเละนะคะทุกคน ผัดเต้าหู้ค่ะ พอเต้าหู้เริ่มสุกนะคะ โดนความร้อนนิดนึงก็จะสุกแล้วนะคะ เตรียมลงจานได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ